โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมโอแบงเนี่ยและตอนนี้เราก็อยู่เกมใหม่ล่าสุดนะก็คือ Anime RoyaIe นี่เองคุณผู้ชมเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เลยนะคุณผู้ชม ตื่นเต้นมากๆครับเราก็มาลองเล่นพร้อมกันเลยนะฮะอู้มีผู้เล่นอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคุณผู้ชมกับ map เปิดใหม่ใช้ได้นะคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะฮะโอ้ ว้าวคุณผู้ชมเข้ามาเฮ้ยล็อบบี้สวยมากดูดิ Summon Story Evo เอ เอฟ เค สวยจัดดูดิยิวเลดสุ่ม buff ดีครับคุณผู้ชม โอ้มาถึงก็จะมีเพชรอยู่ห้าร้อยนะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะสำหรับการเข้าแบบใหม่นะง่ายๆเลยคุณผู้ชม เติมโค้ดก่อนเลยฮะก็ตอนนี้โค้ดจะมีอยู่ด้วยกันห้าโค้ดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่าง description แล้วกันนะครับ เติมโค้ดเติมตรงไหนเติมตรงนี้ฮะรูปปั้นจิ้งจอกครับนี่มีคำว่าโค้ดอยู่ ร้อยหนึ่ง โอ้พระเจ้า โค้ดที่สอง เมื่อกี้เท่าไหร่นะหกร้อย เจ็ดแปดอันนี้สองร้อยห้าสิบโอเค ครับทวนที่ลา แปดเพิ่มมาร้อยหนึ่ง แต่โค้ดมัน น้อยขนาดนี้ โอ้โห เมื่อกี้ผมเติมได้ผมโค้ดนี้ ดูไม่ทันเหมือนกันคุณผู้ชมก็รวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับกับห้าโค้ดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวในส่วนอื่นเราค่อยว่ากันนะเดี๋ยวเราไปสุ่ม ตัวละครก่อนเลยครับไปที่ summon นะ บล็อก ที เอช มีไก่ตันและกล่องสุ่ม map Anime Defender ราคาถูกมีตัวละคร Mythic และ Secret ที่รอให้คุณเป็นเจ้าของและไอเทมอีกมากมายในราคาสุดคุ้ม สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาลองสุ่มโกโจงบ สี่สิบเก้า บาทได้รหัสเลยนะ แต่เกลือไม่มีโกโจ โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ จัดอีกกล่องมาดูกันจะออกไหม ได้โกโจทุกคน สองกล่องคุ้มอยู่ ดี ซี Shop มีไก่เพชรไก่เวลเริ่มต้น สิบห้า บาท รวมถึงตัวละครอัปเดตใหม่ทุกตัว มีเพชรแบบเทรดเข้าตัวขายด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหาเว็บ ดี ซี Shop ได้เลยต้อง ดี ซี Shop เท่านั้น โอ้ ใครวะเนี่ย เอ่อ มาราร่าครับ แล้วก็ คิรินครับ ไข่นะ มาดาร่า ซาสึเกะ โอ้โห สุโซคะเฉยทันจิโร่ฮะไม่ได้มาตรฐานมันได้แบบพิเศษคือแหละอ๋อยังไม่มาครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกขายอัตโนมัตินะผมจะขายเป็นระดับยากกับ epic แล้วกัน เราจะเอาแค่ Legendary ขึ้นไปนะคุณผู้ชม โอ้มีน้ำยาเนี่ยว่าเราสายฟรีนะฮะโอ้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> เท่าไหร่นะผมสุ่มได้ประมาณ สองรอบนะคุณผู้ชม จัดไปกับ มาดาระจะออกหรือเปล่านะคุณผู้ชม เฮ้ย มีแสงแบบนี้มัน ได้ของดีแน่เลย เอ้ย ได้ซาสึเกะว่ะคุณผู้ชม มาดาระมาอีกตัวปะเฮ้ยเอาว่ะเรามีตัวแบกนะซาสึเกะ ไม่รู้เก่งเปล่าน่าจะเก่งอะระดับ Legendary นะ จัดไปมาดาระอีกรอบนึงอะ ไปเยี่ยง แสงก็เหมือนเดิมนี่ ถ้าไม่ได้คือแสงมันหลอกนะคุณผู้ชม โอเค ไอเราก็นึกว่า <laughs> ถูดวงดี ว่าจะมีการันตีนะคุณผู้ชมระดับระดับ regen ระดับ Legendary ครับการันตีห้าสิบครับแล้วก็ ระดับ mythic นะครับการันตีสี่ร้อยครับ โอเคแหมขายตั้งห้าสิบคุณผู้ชมมีอะไรให้รับปะเอ้ย พอดีเลยสุ่มต่อ แจ๋วเลยฮะรับตรง quest สุ่มต่อครับ จัดไปมาดาระ ไปยัง โอ้โหเงียบแบบนี้มัน เกลือครับผมไป unit ก่อนเลยคุณผู้ชม ซาสึเกะ ผักดอง ผักดองก็มา แล้วก็ผักครับโอ้โห ชื่อตัวละครเนาะตึงเกิน area คืออะไรอ่ะอ๋อการ teleport ไปที่ต่างๆครับ quest ก็จะมี quest login รายวันครับ quest เล่น เล่นอย่างน้อยหกสิบนาที ดีครับ เรียกสามหน่วยเรียกหนึ่งหน่วย รายสัปดาห์ อิน วี ไอ พี อ๋อเพจจะเป็นมาตรง story ครับคุณผู้ชม item อ๋อก็จะ reroll ให้เราสิบสองอะ trade เฮ้ยมีมี trade ด้วยคุณผู้ชมเร็วๆนี้แสดงว่า map นี้ ลุงแน่นอนครับมี trade ครับ map ไหนมี trade map นั้นคนเยอะครับ ขอบโอเค เดี๋ยวดู area อื่นก่อนฮะ นี่ก็จะเป็น อีโวตัวละครนะครับ การสุ่ม buff สุ่มเลยปะล่ะคุณผู้ชม สุ่มเลยกันมีสิบสองอัน สุ่มให้ซาสึเกะ โอกาสเหรอ buff เทพเกมนี้เป็นอะไรเอ่ย Arcane บวกระยะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown ยี่สิบห้า เอ้ย ขออภัยฮะระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown ยี่สิบห้า Phoenix damage สามสิบ บวกระยะ สามสิบ ลด cooldown ห้า แล้วก็อุ้ยมีมีขยายวง เอ โอ อี ด้วยเหรอ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Warlock damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อทุกหน่วยในระยะ คืออะไรไม่เข้าใจ บวก damage ให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก damage ให้ทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหรอ Monarch เพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อะไรนะลดค่า cost สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cost cost มันแปลว่าค่าอัปเกรดตัวละครนะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มตังค์หรือเพิ่มค่าอัปเกรดนะไม่แน่ลดไปลดค่าอัปเกรดไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้ จัดไป ไม่ได้ดีๆเลยเหรอครับ เฮ้ย สีม่วงคืออะไรอะดีหรือเปล่า ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ผมจบที่สีม่วงก็จบแล้ว sniper บวกระยะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ดีได้ระยะก็ยังดีฮะ แล้วก็โค้ดไปแล้วครับ แล้วก็ rate ต้องใช้ตั๋วด้วยเหรอฮะ โอ้ไม่ว่ากันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลง story ก่อนเลย เห่อตัวละครใหม่ฮะสเก้ผมก็จะมีหลายห้องนะคุณผู้ชม ห้องนี้แล้วกัน Green Planet ปกติมันจะเป็น Planet Namek ไม่ใช่เหรอ นี่คือมอนมันโหดจากว่าแสดงว่าเราต้องได้ตัว mythic เลยนะถึงจะเล่นง่ายครับกดคูณครับ กด yes start game ครับ มาแก้มือครับรอบนี้ ดีขึ้นไหม อ่า โอเค โอ้ภาพเอฟเฟกต์สวยนะคุณผู้ชมสวยนะครับ สวยเลยแหละ แต่ skill ซัสเกปผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่ว่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม รับ gameplay สนุกไหมแล้วผมสนุกนะคุณผู้ชมล็อบบี้ภาพก็สวยในด่านก็สวยด้วยนะ skill ตัวละครก็สวยนะครับ อืม แต่ผมติอย่างหนึ่งแจกเพชรน้อยไปหน่อย แต่ก็ต้องเข้าใจนะคุณผู้ชมเพราะว่า map มันเพิ่งเปิดครับ อืม อาจจะมี bug อาจจะแจกน้อยบ้างครับ ปกติครับผม map เปิดใหม่ครับ แต่ข้อดีของ map นี้คืออะไรคุณผู้ชมก็คือมันสามารถ เอ เอฟ เค ได้คุณผู้ชมเห็นปะมันเกิดจุดเดิมครับ อืม เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะแจกเพชรน้อยครับ เราจะเกลือครับ แต่ว่าเราสามารถ เอ เอฟ เค เอาเพชรไปการันตีได้คุณผู้ชม การันตี สี่ร้อยฮะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปลองเล่น map Anime RoyaIe นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะฮะ คลิปนี้ผมก็ขอตัวไป เอ เอฟ เค ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เพื่อที่จะได้มา ล้างตู้มาดาระนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ